สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับแจ๋วขายบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้แจ๋วจะพามาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 82 ตารางวา ในซอยลาดพร้าว 101 ย่านเศรษฐกิจเลยนะคะ เป็นหลังนี้เลยค่ะ ประตูรั้วสีฟ้าที่แจ๋วยืนอยู่นี่เลย เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกับแจ๋วด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ
หลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวขนาด 82 ตารางวา ครึ่งไม้ครึ่งปูน ปลูกสร้างเต็มพื้นที่ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 4 คันนะคะ บันไดจะเป็นบันไดไม้ ชั้นบนจะเป็นบ้านไม้นะคะ มีห้องโถง โล่ง แล้วก็ระเบียง จะมีทั้งหมด 10 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ชั้นบนจะมี 6 ห้องนอน ที่เห็นตรงนี้ จะเป็นห้องนอนใหญ่ 2 ห้องแล้วก็ยุบรวมกันเป็น 1 ห้องนะคะ ฝั่งที่เห็นตรงนี้เนี่ยค่ะ จริงๆจะเป็น 4 ห้องนอน แต่ยุบเหลือ 2 นะคะ ตรงนี้ห้องน้ำด้านบนจะมีทั้งหมด 4 ห้องน้ำ มีลานซักล้าง อันนี้จะเป็นวิวหลังบ้านนะคะ บันไดจะเป็นบันไดไม้ ชั้นล่าง ตรงนี้จะมี 1 ห้องโถงใหญ่ 1 ห้องเก็บของ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ นี่จะเป็นสภาพภายในห้องนอนต่างๆนะคะ ห้องกว้างมาก บางห้องก็จะมีแอร์ แต่สภาพแอร์ก็จะเก่านิดนึง ชั้นล่างจะมี 2 ห้องน้ำ เป็นแบบชักโครกนะคะ ห้องน้ำเพิ่งมีการปรับปรุงใหม่ สภาพยังใหม่เอี่ยมมากเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องด้านหน้าบ้านอีกห้องหนึ่ง นี่นะคะ ตรงบริเวณลานตรงนี้จะจอดรถได้ประมาณ 4 คัน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน
หลังนี้ราคาขายอยู่ที่ 6.5 ล้านนะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อแจ๋วมาได้ที่เบอร์โทร 062-269-7316 บริการขอสินเชื่อฟรี กู้ไม่ผ่านยินดีคืนมัดจำนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ